เช็คราคาประกันภัยรถยนต์ใช้เอกสารอะไรบ้างนะครับ สวัสดีครับ ผมวรวุฒินะครับจาก แฟร์ดี เน็ตเวิร์ค นะสำหรับใครที่สนใจสมัครสมาชิกซื้อใช้ราคาทุนนะครับ หรือว่าจะเป็นนายหน้ามือใหม่มือเก่านะครับ ลองลองดูนะว่าใช้เอกสารอะไรบ้างนะครับ ในการเช็คราคาประกันรถนะ มาดูกันเลยนะครับ แล้วถ้ามีข้อสงสัยเพิ่มเติมนะ ก็โทรมาสอบถามผมที่เบอร์นี้ได้เลยนะครับ หรือว่าแอดทาง ไลน์ แอดมาก็ได้นะอ่ะมาดูกันนะครับในวิดีโอที่แล้วนะครับ ผมแนะนำเอกสารประมาณ สามสี่ อย่างนะครับ ที่เจ้าของรถเนี่ยทุกคนควรจะต้องรู้ไปแล้วนะครับ เวลาที่เราจะเช็คราคาประกันภัยรถยนต์นะครับ ของเราเองเนี่ยก็จะใช้เอกสารคล้ายๆของเดิมเลยนะครับ มีอยู่ไม่กี่อย่างเองนะ ก็จะมีในการจดทะเบียนนะครับ แล้วก็สำเนาบัตรประชาชนนะ แล้วก็จะเป็นในส่วนของตัวหน้าตารางกรมธรรม์เดิมนะครับ ในกรณีที่ทำเป็นประกันชั้นหนึ่งนะ หน้าตารางกรมธรรม์เดิมนะครับ อ่า โอเค ใครที่สนใจนะครับ ยังไม่ได้สมัครก็สามารถสแกนสมัครตรงนี้ได้นะ อ่ะ เดี๋ยวผมแยกเป็นประเภทเป็นประกันชั้นหนึ่งกับประกัน เอ้ย <laughs> ประกันสองบวกสามบวกนะครับ แหม พูดเร็วลิ้นพันกันเลยนะ อ่ะ อ้อ อีกอันนึงนะครับที่ต้องใช้เลยก็คือในกรณีที่เป็นรถมีการต่อเติมเพิ่มแต่งนะครับ อย่างรถกระบะเสริมข้างนะครับ เสริม เอ่อ เสริมคอก เสริมตู้อะไรพวกนี้ ตู้บรรทุกนะครับ พวกนี้เนี่ยขอภาพมาด้วยนะ ขอภาพมาด้วยนะครับ เพราะว่าหนึ่งก็คือเนี่ยเบี้ยเขาจะไม่เท่ากันอื่นนะครับ แล้วก็ในกรณีที่ต้องการแจ้งงานนะครับ หรือว่าซื้อเลยนะ เขาก็จะมีภาพถ่ายมาให้นะครับ แล้วแต่ละบริษัทนะครับ อาจจะถ่ายภาพไม่เหมือนกัน แต่ว่าจะมีตัวอย่างให้ดูแบบนี้นะครับ ไม่ต้องกังวลนะครับ ไม่ได้ใช้อะไรยากเย็นเลย เราทำได้มือถือเครื่องเดียวก็ทำได้นะครับ อ่า มาดูกัน สำหรับประกันภัยรถยนต์ชั้นหนึ่งนะครับ เวลาที่เราจะเช็คเบี้ยนะครับ เราก็จะใช้สำเนาทะเบียนรถนะครับ บัตรประชาชน แล้วก็หน้าตารางกรมธรรม์เดิมนะ ในกรณีที่เป็นรถพิเศษนะครับ ขนกดขนแก๊สรถบรรทุกอะไรพวกนี้นะครับ เนี่ย ถ้าเป็นแบบนี้นะครับ มีคอก มีฝาเปิดปิด มีตู้อะไรพวกนี้นะครับ ก็รบกวนขอภาพส่งมาให้ด้วยนะ เป็นภาพหน้ารถกับภาพข้างก็ได้นะครับ แบบนี้นะ เพื่อที่หนึ่งก็คือจะได้เช็คเบี้ยได้ราคาถูกต้องนะครับ แล้วก็ถ้ามีหน้าตารางกรมธรรม์เดิมมาด้วยเนี่ย โอ้โห ยอดเลยนะครับ ก็จะได้เช็คเบี้ยได้ถูกต้องมากขึ้นนะครับ บางทีที่เราแบบว่าไปเช็คเบี้ยแล้วแบบ อุ้ยราคามันทำไมมันถูกแพงต่างกันนะครับ ก็เขาจะดูจากในส่วนของตัวหน้าตารางกรมธรรม์เดิมตรงนี้ด้วยนะครับ ว่าของเดิมเราทุนประกันเท่าไหร่ มีเคลมไหมอะไรยังไงนะครับ อ่า ถ้าเป็นประกันสองบวกสามบวกหรือว่าชั้นสามนะครับ ก็จะใช้เอกสารน้อยนะครับ ก็จะมีแค่สำเนาทะเบียนรถอย่างเดียวก็ได้นะครับ หรือว่าจะเป็นสำเนาทะเบียนรถกับสำเนาบัตรประชาชนก็ได้นะ แล้วก็ในกรณีที่เป็นพิเศษ ถ้าเป็นของกระบะเนี่ยจะมีพิเศษอยู่อย่างหนึ่งก็คือว่าถ้าเสริมมานะครับ หรือว่าติดตู้ ติดตู้เย็นมานะ ติดคอกมานะครับ แบบนี้นะครับ ก็แนะนำถ่ายรูปมาด้วยนะครับ หนึ่งก็คือว่าเพื่อความถูกต้องของการออกกรมธรรม์นะครับ แล้วก็จะได้ราคาที่ถูกต้องนะครับ เวลาแจ้งงานหรือว่าเวลาซื้อของตัวเองนะครับ ก็จะรวดเร็วว่องไวมากเลย เพราะว่าเช็คไปแล้วว่ามันเป็นแบบนี้ ภาพลักษณะรถเป็นแบบนี้นะครับ อ่าใครที่ไม่เข้าใจนะครับ งงตรงไหนนะ ถามผมได้เลยที่เบอร์นี้นะครับ หรือว่าจะติดต่อมาทาง ไลน์ แอดก็ได้ ถ้าในกรณีที่แอดเพื่อนมาแล้วเพื่อนเต็มนะ ก็สามารถทำได้นะครับ เอ่อ ตัวแทนประกันชีวิต นายหน้าประกันชีวิตสามารถมาขายพรบประกันภัยรถยนต์ได้นะครับ ตรงนี้เอ่อมีสมัครฟรีนะครับ สมัครฟรีก็คือสแกนตรงนี้ได้เลยเนาะ แล้วก็ถ้ามีคำถามเพิ่มเติมเบอร์ผมอยู่ตรงนี้นะครับ ชื่อวรวุฒินะครับ หรือว่าเรียกว่าใหญ่ก็ได้นะ โทรมาถามได้นะครับ เช็คเบี้ยยังไง ทำอะไรยังไงนะครับ สามารถโทรมาสอบถามได้เนาะ โอเค สำหรับวิดีโอนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ มาพบกันในวิดีโอต่อไปนะ แล้วพบกันนะครับ